เรามาดูงานในกระสอบไปพร้อมๆกันนะพี่นะ หนูขายยกก้อนยกกระสอบจ้ะพี่จ๋าไม่ได้ขายปลีกจ้ะ
เชื่อบอกก็มี กินเลย
ใครอยากได้ก้อนนี้นะคะหนูจะขึ้นรหัส CF ไว้ให้ พี่ๆบ้านดำ ต้องมาอีกอันหนึ่งนะคะ โอ้แต่วันนี้หนาวมากเลยนะสมุทรปราการนี่คือ16ค่ะ อ๋อ16ค่ะคือแบบว่าตื่นมาแบบ8 โมง 9 โมงยังแบบ17 18อ่ะโอ้ยหนาวมากเลยนะนี่ขนาดณตอนนี้นะพี่10 โมงนะ10 โมงนะตอนนี้22ค่ะยังหนาวเลย501มีจ้ะพี่ แล้วก็จะเป็นกระสอบ501ล้วนเลยฮาวายมีพี่เป็นกระสอบฮาวายล้วนเลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมไม่พิมพ์คำต้องห้ามนะคะ ไม่พิมพ์คำต้องห้ามนะที่รัก <laughs> วันนี้ถึงกับต้องนิมนต์พระเลยเหรอ พี่ ข้างๆ เขาแบบเป็นสิริมงคลปีใหม่อะไรอย่างงี้ก็เปลี่ยนจากฟังเพลงตืดๆไง <laughs> เปลี่ยนจากฟังเพลงตืดๆนะคะ อยู่ในซอยบางปลา 20/1 ค่ะพี่ สมุทรปราการอ่ะ อุ้ยสวยอ่ะแบรนด์เยอะมากอุ้ย Silver Tap ปะเนี่ยใช่แก แล้วคือรู้ไหมว่าเมื่อคืนเนี่ยฉันเพิ่งคุยขอราคาโปรมาพอฉันคุยขอราคาโปรมาปุ๊บ
โปร
ประมาณ3 ทุ่มมั้งฉันลงโพสต์ในกลุ่มเลย อันเนี้ย พี่ฟิล์ม เลิศมากพี่กางเกงยีนวินเทจตัวนี้นะคะเขาจะเป็นแบบงานสไตล์ยุค 80 นะ 80 สไตล์นะคะ 80 สไตล์ หนูจะใส่ราคาโปรโมชั่นไว้ให้ส่วนใครจะเอาก้อนนี้รบกวนนะคะถ้าพี่อยู่บ้านดำพี่ต้องมา CF อีกอันหนึ่งนะ ดูนะโปรไฟล์เนาะ อย่าให้หนูต้องโดนอีกรอบหนึ่งนะคะหนูขอร้อง <laughs> เอ้ย เอาไป Silver Tap รอดอ่ะฉ่ำมากขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นนี่มานี่ โอเคประมาณนี้อ่ะ มีกี่ก้อนหนูเช็คสต็อกก่อน
อยากสวยอ่ะ
ใคร ใช่โชว์แล้วฉันลงราคาโปรโมชั่นลูกค้าเมื่อคืนน่ะซิมนี่คือแบบคุยกับโรงงานเลยนะบอกว่าเฮ้ยพี่ถ้าพี่จะแบบจัดราคานี้มานะ บูว่าขอราคาเดิมโรงงานบอกได้ไม่เป็นไร
สวยมาก ไซส์ดีด้วย 32ยาว30
กี่ โอ้ยมีวางแค่6เองอะ <laughs> มีวางแค่6เองอะ
6
เลิศ ไม่ใช่สิ6ใช่ใช่แค่นี้เอง
สวยเลย
เคยไปเอาอยู่แต่ซอยมังกรใช่พี่ หนูย้ายมาตรงนี้3 ปีแล้วพี่หนูย้ายมาตรงนี้3 ปี ใช่พี่สวยมากเลย80
USA
USA
มาน้อยด้วยนะน้อยน้อยจำนวนไม่มาก
CK เนี่ย
ยืดขาวของหมดแล้วพี่รีบเลยนะใครจะ CF ก้อนใหม่นี่คือแบบว่า ด่วนเลยด่วนเลยใครจะเอาก้อนใหม่คือรีบพิมพ์รหัส CF มาด่วนเลยลูกค้าที่ติดจองอยู่1ก้อนนี้คือเขาโอนแล้วใช่ไหมคะ
ยังแต่ไม่เป็นไรถ้าลูกค้าจะรับก็ได้เลยครับก้อนนี้
อ๋อ
CK
ระบบมันล็อกอยู่แล้วแหละ
Vintage
งาน US 80 สไตล์นะพี่เขาก็คือ PUSITAR ใช่ค่ะพี่ PUSITAR ค่ะแม่ค้าคนเดิมค่ะ <laughs> PUSITAR แม่ค้าคนเดิมค่ะพี่หาไม่เปลี่ยนค่ะ นี่ตัวนี้ Rock Mountain แน่นอนเลยเนี่ย Rock Mountain
ว้าสวยเลย
แนวกางเกงเขานะคะพี่ขา มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงรวมกันในกระสอบนะคะเป็นงาน80 ยุค 70 80 นะคะส่วนใหญ่ก็จะได้พวกงานรุ่นเก่างานวินเทจนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่หนูต้องแจ้งก็คืองาน 80 ยุคสมัยก่อนมันก็จะเป็นทรงที่ออกกึ่งเอวสูงเนาะบางตัวก็คือเป็นเหมือนผู้ชายแต่เป็นกึ่งเอวสูงอยากเอวสูงไม่ใช่เอวสูง <laughs> อยากให้ยุค 80 นะอยากให้พี่มองตอนสมัยยุคนั้นนะคะ1980 1990 ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวลูกค้าซื้อไปแล้วก็ จะได้ไม่ดราม่าต่อกันนะคะเพราะว่ารายการนี้หนูขายมาเยอะมากแล้วไม่มีปัญหาแล้วลูกค้าก็ชอบมากเพราะว่าอะไร1ได้วินเทจ2ได้ราคาถูกค่ะ ยกต่อเลย เดี๋ยวขึ้นรหัส CF ให้ใครจะเอาก้อนใหม่ รีวิวก้อนนี้นะคะ ความสวยความสะอาดกระสอบเบอร์1เกรด A กระสอบเบอร์1เกรด A พี่
สวยแน่นอน ลุสเรอร์งาน USA
Usler US
งานเก่าเลย
อุ้ยเหมือนเขาเรียกผ้าอะไรอ่ะตัวเนี้ย
เก่ามาก
ต้องเห็นหน้าแบบนี้ชับใช่คนเดิม <laughs> ใช่ค่ะพี่ขาแม่ค้าคนเดิมค่ะแม่ค้าคนเดิมโอ้ตัวนี้แบบว่างานเก่าเลยเนาะ งานเก่าเลยเนาะพี่เนาะ
สวยๆเลย
สวยรวมชายรวมหญิงนะคะซึ่งในกระสอบก็จะตอบไม่ได้นะว่าเฮ้ยเขาจะออกผู้ชาย กี่เปอร์เซ็นต์ผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์ ตอบไม่ได้ ตัวนี้ขายดีค่ะขายดีมาก ใครจะ CF ก็เร็วๆเลยนะ ราคาเหลือเพียงแค่ 4,500 บาทค่ะพี่คะ ซึ่งราคาโรงงานเนี่ยที่เขาให้มาในรอบที่แล้วคือ 6,900 นะนี่หนูพยายามพูดเบาที่สุดแล้วนะ ใครจะ CF ก้อนใหม่ M30 เท่ากับจำนวน M30 เท่ากับจำนวน
สวยเลย
นั่นน่ะดิ
M30 เท่ากับ
M30 เท่ากับจำนวนค่ะ80 PCS นะคะก็ประมาณ80ตัวตามหน้าป้ายเลยหนูว่าสวยงานตัวนี้มันขายได้ตลอด
รถ
80สไตล์จ้ะ80สไตล์
เม็กซิโก
เม็กซิโกได้พวกงานวินเทจงานรุ่นเก่าเยอะนะวินเทจรุ่นเก่า US คือเอาไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ก็เอาไปแยกเอาเลย
เกรด
นั่นไง
เม็กซิโก
เม็กซิโกค่ะ
เม็กซิโก
M30 เท่ากับจำนวนค่ะ โปรโมชั่นจัดให้เลย4500ได้งานเก่าเยอะมากนะ งานเก่างานวินเทจเยอะมาก เนี่ย นะคะ US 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 US
สวยเลย
ของแบบนี้มาน้อยพี่ในแต่ละรอบก็มาน้อย ใครที่เล่นพวกงานวินเทจรุ่นเก่าๆนะคะ โอ้พันธุ์ทรายเธอ เลิศ
USA
US อีกแล้วจ้า
แชร์ US US เยอะลูกค้า
ก้อนใหม่พิมพ์ได้เลย ก้อนใหม่พิมพ์ได้เลยจ้ะ อาร์มี่ตอนนี้มีเกาหลีพี่ อาร์มี่มีเกาหลี ขายยกก้อนยกกระสอบพี่
เม็กซิโก
เม็กซิโกจ้า M30 เท่ากับจำนวนขายยกก้อนยกกระสอบนะ กระสอบเบอร์1เกรด A พี่
นี่สวยเลย
นี่งานผู้ชายออกเยอะมากนะ
ใช่
ส่วนใหญ่คือจะได้แต่งานผู้ชายนะ ไรเดอร์แล้วกัน <laughs> เอาแค่นี้ เอาแค่นี้
พูดเยอะไม่ได้
พูดเยอะไม่ได้ นะ
สวยเลยสีเข้ม
สีเข้มผ้าสวยงานสะอาด นี่คือตู้ใหม่เลยพี่ที่ลงตอนปีใหม่แล้วก็ลงเสร็จก็ปิดร้านเลย4500นะคะ ใครจะรับก้อนใหม่ M30 เท่ากับจำนวนจ้ะ
เม็กซิโก
โกดังอยู่ซอยบางปลา 20/1 ค่ะพี่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เม็กซิโก
เม็กซิโกจ้ะ
ลูกค้าพิมพ์มาว่าวันนี้ต้องรีบวันพระเลย
ใช่ <laughs> ลูกค้าก็ นะใครอยากได้ก้อนนี้นะคะรอเรือวอแหวน193 4500ก้อนนี้รอเรือวอแหวน193ค่ะ ก้อนใหม่ M30 เท่ากับจำนวนขายยกก้อนค่ะพี่ ขายยกก้อนอย่างเดียวเลย
ไรเดอร์ งานเม็กซิโก งานเม็กซิโกนะลูกค้าตัวนี้
คือส่วนใหญ่เนี่ยจะได้พวกงาน
ผ้าสวย
เม็กซิโก US ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็น กระสอบวินเทจเนาะเป็นกระสอบวินเทจเป็นกางเกงวินเทจนะคะเป็นกางเกงงานแบบ80นะคะยุค80
อันนี้ USA
US ค่ะ นี่เลย
งาน US
โดยรวมก็ผู้ชายเยอะนะคะแล้วก็ออกสียีนยีนเข้มๆเยอะนะคะทรงผู้หญิงก็มีเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเอวสูงขากระบอกอะไรเงี้ยนะคะ เยอะเยอะ และพวกป้ายใหญ่ป้ายหนังพี่ออกดีมาก นะออกดี งานตัวนี้หนูเปิดบ่อยมากค่ะหนูเปิดบ่อยเปิดทุกครั้งที่ตู้เข้ามาเลยบางทีแบบลูกค้าให้รีดด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะเปิดตลอดเลย
สัตว์
แพ็กสัน
เท่
80 ตัวพี่80 ตัว ส่วนใหญ่ก้อนที่เปิดก็คือจะออก ผู้ชายมากกว่าทุกก้อนอ่ะพี่เวลาที่เปิดเนาะ ทุกก้อน ได้ผู้ชายเยอะ
ตัวนี้แรงแรง
แรงค่ะ
แรงงาน
ใครจะเอาก้อนนี้ก็พิมพ์ได้เลยนะคะใครอยากได้ก้อนใหม่ก็ M30 เท่ากับจำนวนนะ
แรงโต
สวยค่ะพี่ค่ะ4500พี่ ซึ่งราคาโรงงานจัดมานี่แบบโอ้โห 6,900 ค่ะ นี่แบบว่าคุยเมื่อคืนปั๊บ
เข้มเลย
ผู้ชายอีกแล้วสีเข้มๆทั้งนั้นน่ะพี่ฟิล์มแยกให้หน่อยนะเดี๋ยวพี่ทำถ่ายรูป เพราะว่าอันนี้ยังไม่มีมีแต่รูปเก่า
34
ไซส์ดี ไซส์ดีไซส์สวยสีเข้มผ้าสะอาดกระสอบเบอร์ 1เกรด A พี่รอบที่แล้ว80ไม่มีมานะไม่มีมานี่น่าจะประมาณ6 เดือนได้แล้วนะ6 เดือน 7 เดือนได้แล้วนะ
ใช่
แล้วก็เพิ่งจะมารอบนี้
เข้มเลย
ใครอยากได้ก้อนใหม่ก็พิมพ์ได้นะคะใครอยากได้ก้อนใหม่ก็พิมพ์ได้สวัสดีค่ะ โปร4500พี่โปร4500หนาวมาก
บอก
เฟรนดิ <laughs> เราเปลี่ยนชื่อแบรนด์เขาให้หมด สวยสวย เบอร์ 1เกรด A ตูดเป้าจัดเต็ม คืองานมันแทบจะไม่มีเสียพี่มันไปต่อได้หมดมันขายได้หมด
รีดอย่างเดียวพอ
รีดอย่างเดียวจริงๆค่ะรีดอย่างเดียวค่ารีด300 บาทหนูรีดเองที่ร้าน สบายใจได้หายห่วงรีดเองที่ร้านเปิดสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้น
งาน US
USA ค่ะนี่ วินเทจทั้งนั้นพี่วินเทจทั้งนั้น ด่วนนะ6 ก้อนแล้วนะ หมดแล้วหมดเลยนะพี่ เม็กซิโกเนี่ยดูดิ นะเราไซส์ดีมากนะคะคือเขาจะไม่มีแบบพวกไซส์ใหญ่ไซส์ over เลย ไซส์จะเป็นแบบไซส์ปกติสวยๆ ผ้าเขาจะเป็นยีนแท้พี่ยีนแท้ตัวที่เป็นผ้ายืดแบบแนวแฟชั่นอะไรเงี้ยมีบ้างแต่ว่ามันน้อยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นงานยีนแท้ ดูดิเห็นไหม นี่งานป้ายใหญ่งานป้ายพวกนี้บางทีอ่ะ มันแทบจะไม่มีผลิตแล้วนะ เอวสูงเอวสูงเดี๋ยวนี้เขาก็
ไรเดอร์ US
ฮิตกันอยู่นะ USA พี่ USA อีกแล้ว
สีนี่สวย
ซิปกระดุมใช้ได้หมดนะคะ นี่หนูก็เช็คซิปเช็คกระดุมให้พี่ นะคะไปเรื่อยๆจะได้ดูงานว่าสวยจริงกับราคานี้4500นี่80ตัวตกตัวละเท่าไหร่เดี๋ยวหนูคิดให้นะ ตัวละ56บาทพี่ ตัวละ56บาทพี่ดูงานตัวละ56บาท เนี่ย ยีนเข้มดำเข้มเข้ม นั่นก็ผู้ชายนะนี่ก็ผู้ชายนะ
ผู้ชายเยอะ
ผู้ชายเยอะนะ นี่ก็ป้ายแคร์อีกแล้วนะ USA อีกแล้ว ใครจะเอาก้อนนี้ด่วนเลยนะพี่ด่วนเลย ใครอยากได้ก้อนนี้ด่วนเลย ตกเฉลี่ยตัวละ56บาทพี่ในกระสอบ เฉลี่ยตัวละ56บาทในกระสอบ80สไตล์พี่กางเกงยีนวินเทจ กางเกงยีนวินเทจ
เนี่ยวินเทจจ๋าเลย
วินเทจตัวนี้เป็นงานผู้หญิง คือ พี่ฟิล์มแยกไว้แล้วใช่ปะ เนี่ยสียีนก็คือแบบยีนสวยๆอ่ะโอ้ยีนสวยๆอ่ะเนี่ยดูดิ เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ต้นทุนเฉลี่ย56บาทในกระสอบ เธอ
GAP
เม็กซิโก ยูไหมเนี่ยป้ายแบบนี้ยูไหมเนี่ย เม็กซิโก หายากนะพี่นะเดี๋ยวนี้นะ ไม่ค่อยเจอ รูสกางเกงผู้ชายสวยมากอ่ะสีแบบเข้มเข้มเข้มเนี่ยดูดิเข้มเข้ม เนี่ยดู
ลู
ผู้ชายออกดีมากค่ะ
นี่ผู้ชาย
Made in ส่วนใหญ่ก็ได้ทางฝั่งยุโรปเยอะเนาะเนี่ย ผู้หญิงเอวสูงสไตล์วินเทจสียีนเข้มแล้วก็สีดำ แต่ส่วนใหญ่จะออกสียีนมากกว่า โทนสีสันอื่นๆมีบ้างแต่ว่าไม่ได้เท่าไหร่นะ H&M แก เอวสูงของผู้หญิงสวยมากเลย ก้อนใหม่อยากรับพิมพ์ได้นะคะ แบรนด์เยอะแบรนด์เยอะ แบรนด์เยอะ
ราคาถูกด้วยนะ
ใช่
HM
H&M เฉลี่ยตัวละ56 บาท ในกระสอบ56 บาทในกระสอบ ดู H&M
ไรเดอร์
ไรเดอร์
ไรเดอร์เม็กซิโก
ผู้ชายผู้ชาย นี่ก็เม็กซิโกนะพี่ฟิล์มไปหน้าอีกหน่อย ไปอีกไปอีก อ่ะ อยากให้เห็นชัดๆตูดเป้าเต็มความสวยความสะอาดพี่ดูได้เลยตูดเป้าเต็ม
ฟินดิก
ความสวยความสะอาด ตกเฉลี่ย56 บาทในกระสอบนะ ดูความสะอาดได้พี่ตูดเป้าแน่นเต็ม ตูดเป้าแน่นเต็ม เห็นไหมดูได้เลย แล้วเขาเป็นงานที่แบบ เป็นยีน original อ่ะ
คาร์เพนเตอร์
ออกดี บักกี้ไหม งานแทบจะไม่เปื้อนเลยนะ คือต่อให้เปื้อนแค่บางตัวที่เป็นแบบคราบดินอะไรประมาณเนี้ย ตัวนี้แรงนะ ป้ายแคร์ US ไปทำราคานะพี่ต้องไปแยกนะ
US
เพราะว่าถ้าเราซื้อกระสอบคาวบอยเงี้ยตกตัวหนึ่งเท่าไหร่180 กว่าบาทแล้วอะ อย่างที่บอกค่ะพี่ว่าถ้าเปิดกระสอบ 80 เนี่ย มันจะได้พวกงานแบบงานเก่างานวินเทจอะไรเงี้ยพี่ฟิล์มเอาถ่ายปะ ไหมคะ เฮ้ทรงมัมทรงมัมเอวสูง ทรงมัมเอวสูง นี่ก็ USA อีกแล้ว
US เยอะ
เยอะมากจริง วินเทจจริงๆ 80 สไตล์นะคะ 80 สไตล์ บางตัวก็แบบเหมือน แนวแบบ 70 ก็มีนะ ยุค 70 อะไรเงี้ยนะ นี่ดูดิ ทรงเขาก็ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือแบบเอวสูงเลยอะพี่ โอ้ยตัวนี้อะไรอ่ะอ๋ออาริโซนา นี่ อาริโซนาลายหินนะ
เม็กซิโก มีอยู่แค่นี้แหละ US เม็กซิโก
เออ made in ทางฝั่งยุโรป ไม่มีเก็บปลายทางค่ะ มีหน้าร้านชัดเจน ถ้าลูกค้าไม่สบายใจลูกค้ามาจ่ายเงินสดหน้าร้านได้เลย แอบชมพี่แจ็คสวัสดีค่ะ US อีกแล้วจ้ะเธอ ชิวๆจ้ะชิวๆ US อีกแล้ว งานวินเทจช่ำไปเลยยังไงล่ะ วินเทจช่ำเลยพี่ USA เพียบ ตัวนี้เหมือนผ้าขนพี่ผ้าขนผ้าขน นี่ ผ้าขน
หรือที่ขัดวินเทจ
มาน้อยนะ ใครอยากจะ รับกี่ก้อนก็พิมพ์ไว้ได้เลย มาน้อย ทูโทนอ่ะโคตรเท่อ่ะแกนี่งานเดิมนะพี่ งานเดิมนะพี่นี่ดูไหม งานเดิม เขาทำ two-tone มาเดิมๆเลยอ่ะ รถ USA ด้วย เฮ้ยแม่งยุคสมัยก่อนล้ำกว่าเราอีกว่ะ เราว่า two-tone ในยุคปัจจุบันนี่แบบ ไอ้นี่แล้วนะ นี่ USA เกิดก่อนการนะคะ ป้าย US ด้วยนะ นี่เป็นไงล่ะ จอแดนอุ้ยไม่เคยเจอ สะอาดมากเลยพี่งาน นี่กางเกงฮิปมา เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ พวกงานอะไรนะ เอากลับมาทำพวกงานจีนนะ เอากลับมาทำอะไรเงี้ยเนี่ย สมัยก่อน ลายหินอะ หายากมากแล้วเดี๋ยวนี้ อันนี้พี่ได้งานแบบ original เดิมๆเลยอะ Rustler เนี่ยผู้ชายออกเยอะค่ะ ตกเฉลี่ยตัวละ56 บาทนี่ได้ถูกกว่าเปิดกระสอบเกรด B เกรด C อีกอะเกรด B เกรด C ในกระสอบยังตกตัวหนึ่งเท่าไหร่65 บาท66 บาทอะ แต่กระสอบนี้คือเปิดเกรด A นะ เนี่ยดูแต่ต้นทุนได้ถูกกว่านะ
US
นี่ตัวนี้ป้ายห้อย งานใหม่ งานไม่มีแบบว่าตูดขาดหรือซิปเสียอะไรเลยนะพี่กระดุมอะไรพวกนี้คืออยู่ครบหมดเลยนะ งานไปต่อได้หมดทุกตัวเลยค่ะ ขายได้หมดเลย อยู่ในซอยบางปลา 20/1 พี่ ซอยบางปลา 20/1 ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะพี่
สีสวย เอวสูง
มาหน้าร้านได้พี่ เปิดจันทร์ถึงเสาร์ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น ของสวยพี่ของสวยด่วนเลย ราคาดี
ไรเดอร์
4500 4500ใครจะเอาก้อนใหม่ก็พิมพ์ได้นะคะ ใครจะเอาก้อนใหม่ก็พิมพ์ได้
มีลูกตัด
ผ้ามันสะอาดมากเลยนะ
ผ้าได้
คืองานมันไม่มีแบบว่าพวกตัวขาดตูดเป้าอะไรพวกนี้เลยนะ สวยมากค่ะ ตัวนี้ก็เป็นป้ายแคร์นะ USA นะคะพี่ USA ตูดเป้าเต็มอีกแล้ว แคร์เก่างาน US Vintage อีกแล้วค่ะ Vintage สมชื่อจริงๆให้ดู แล้วทรงผู้ชายก็ได้เยอะด้วยพี่ ไซส์สวยนะ36ลง ให้ดู เข้มมาก เนี่ยขนาดว่าเป็นทรงผู้หญิงเนี่ยพี่เห็นไหมทรงผู้หญิงเนี่ยเขายังเป็นทรงแบบ เอวสูงอ่ะขากระบอกอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็คือแบบ ฮิตกันมากอ่ะ พี่ดูตูดดูเป้าได้ความสวยคือแบบ ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
ฟินดิกเม็กซิโก
ป้ายแขกแล้วเนี่ย แคร์ขนาดนี่แคร์ขนาดนี้ made in อะไรวะ หาไม่เจอเม็กซิโกจ้ะ สวยมากอ่ะ ดูดิ ขายได้ทุกตัวเลยนะพี่นะ นี่เปิดตั้งแต่ตัวแรกจนเนี่ยจบตัวสุดท้ายให้พี่ดูเลยเนี่ย งานแบบไปต่อได้ทุกตัวเลยอ่ะ
เกรซ US
นี่ไม่ผลิตแล้วนะบางตัว
สวย
แนววินเทจแนววินเทจเท่ๆแฟชั่น ใครเอาก้อนใหม่พี่พิมพ์ได้นะ ใครชอบก้อนใหม่